วังตาปีขอกราบสวัสดีท่านนักลงทุนที่ชื่นชอบในเกมกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ วันนี้พาท่านนักลงทุนรับชมการวิเคราะห์ทีเด็ดทรรศนะฟุตบอลในศึกฝรั่งเศสลีกเอิงระหว่างเจ้าบ้านทีมปารีส แซงต์ แชร์กแมงพบกับทีมเยือนอย่างสแตด Rennes จะลงแข่งขันกันในเวลาตี 3โดยประมาณของวันที่ 12 เดือน 2 2565 ที่สนามปาร์คเดแพรงเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งตอนนี้ทีมปารีส แซงต์ แชร์กแมงอยู่ในลำดับที่ 1 ของตารางฟุตบอลฝรั่งเศสลีกเอิงและทีมสแตด Rennes อยู่ในลำดับที่ 5 ของตารางโดยฝั่งเจ้าบ้านทีมปารีส แซงต์ แชร์กแมงนำโดยเมาริซิโอ โปเซตติโนผู้จัดการทีมแผนการเล่นหลักของทีมคือ PSG ช่วยกันเฮ 4-2-3-1 แต่คาดว่าจะลงสนามด้วยแผนการเล่นอย่าง 4-3-3 ในนัดนี้โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามจะนำโดยผู้เล่นชั้นนำอย่างเคลเลอร์ นาวาส อัตลาฟ ฮาคิมิ มาควินยอต เพรสเนล คิมเพปเป้ นูโน่ เมนเดส มาโก แวรัตติ ดานิลู ปือไลล่า อังเดร เอเรล่า คีเลียน เอ็มบัปเป้ ลิโอเนล เมสซี่ และเองจิล ดิมาเรีย และส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างสแตด Rennes นำโดยบรูโน่ เจเนซิโอผู้จัดการทีมแผนการเล่นหลักของทีมคือทีม Rennes พร้อมให้แก้แค้น 4-2-3-1 และคาดว่าจะลงสนามด้วยแผนการเล่นอย่าง 4-3-3 ในนัดนี้ โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามจะนำโดยผู้เล่นชั้นนำอย่างโดการ อาเลมดา อามาลี ตราโอเล่ นาอีฟ อาเกิร์ต โลอิก เบต บิเกอร์ เมลิง โรโร มาเยอร์ โชนัส มาแตง บาติส ซานตามาเรีย เบงชาแมง บูริโช แกตัน ลาปอต และมาแตง แต่ลีเย่ผลงาน6นัดหลังสุดของปารีส แซงต์ แชร์กแมงช่วงนี้ค่อนข้างทำได้ดีนะครับในศึกเฟรนช์คัพรอบ 32 ทีม ไปเยือนเวเนสชนะไปด้วยสกอร์ 4-0 เสมอกับ OL 1-1 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรสชนะไป 2-0 ต้อนรับแรงชนะไปอีก 4-0 ในศึกเฟรนช์คัพรอบ 16 ทีม เสมอกับนิสในเวลา 0-0 แพ้จุดโทษไป 5-6 และสุดท้ายเจอกับลอสชนะไป 5-1 ครับ แล้วเรามาดูผลงาน 6 นัดหลังสุดของแรงกันมั่งนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ตั้งแต่แพ้โมนาโกไป 2-1 ในศึกเฟรนช์คัพรอบ 32 ทีม ไปเยือนน้องซี่เสมอในเวลา 1-1 แพ้จุดโทษไป 4-3 ไปเยือนลองแพ้ไปอีก 1-0 ต้อนรับการมาเยือนบอกโดชนะไปถึง 6-0 เจอกับเกลมองแพ้ไป 2-1 และสุดท้ายเจอกับเบรสชนะไป 2-0 ครับ และสิ่งสำคัญคือการโคจรมาพบกันของทั้งคู่ 6 นัดหลังสุดตั้งแต่วันที่ 28 เดือน 4 2019 จนถึงวันที่ 3 เดือน 10 2021 ปารีส แซงต์ แชร์กแมงชนะด้วยกันทั้งหมด 2 นัดด้วยสกอร์ 3-0 และ 2-1 เสมอกัน 1 นัดด้วยสกอร์ 1-1 แพ้ไป 3 นัดด้วยสกอร์ 2-0 2-1 และ 6-5 ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆของทุกๆสื่อและสิ่งที่ทีมงานวังตาปีรวบรวมให้นักลงทุนเหมือนเช่นเคยครับ คือการนำเสนอข้อมูลที่เชื่อถือได้จากเว็บไซต์ที่มั่นคงและซื่อสัตย์ของ mm88union.com หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบจากข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วสำหรับรายการนี้ทีเด็ดทรรศนะทีมงานวังตาปีขอเทใจเชียร์ทีม ปารีส แซงต์ แชร์กแมงครับ
สุดท้ายก่อนจากกันไปขอเชิญท่านนักลงทุนร่วมสนุกกับเราได้ที่ @88union02 ครับ หากท่านชื่นชอบฝากกดไลค์หากว่าใช่ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานวังตาปีด้วยนะครับนุกกันดีคุณ